อืม สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ เอ็มแดกสะเด็ดนะครับผม วันนี้เอ็มมี ก๋วยจั๊บครับผมทุกคน น้ำล้นๆเต็มๆนะทุกคนฮะ เอาไว้ซดครับผมเอ็มเป็นคนชอบซดน้ำ นะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปอะไรต่างๆนะชอบมากเลยฮะ รู้สึกว่าซดแล้วมันโล่งคอดีนะทุกคนฮะ ก็วันนี้เป็นก๋วยจั๊บ แบบ เครื่องหนึ่งเครื่องในพร้อมนะครับเยอะมากๆครับผม แล้วก็เหมือนเดิมครับเครื่องปรุง เทไปแล้วครับเดี๋ยวเรามาคนกันก็ วันนี้ก็เป็นเมนูแบบจากคลิปที่แล้วนะครับผมที่เป็นก๋วยเตี๋ยวเนาะ ก็ยังไม่พ้นเรื่อง เส้นๆนะครับทุกคนฮะโอ้โหนี่ โอ้โหทุกคนครับผม ไข่เป็นลูกฮะ ไข่เป็นลูกเลย โอ้โห โหร้านนี้ถือว่าเด็ดครับผมทุกคนฮะ อ้าว เครื่องแน่นๆฮะทุกคน โห ลาปากเลย <laughs> อืม โอเคเอาคนไปเรื่อยๆฮะ โอ้ยน้ำล้นไหมเนี่ยทุกคน เรียบร้อยอ่ะทุกคนครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงดีกว่าไป บรรเลงกันเลยครับมาครับทุกคนฮะ ทานก๋วยจั๊บด้วยกันกินกินก๋วยจั๊บด้วยกันครับผม ขออนุญาตแบบ โอ้โห เดี๋ยวขาดอะไรเนาะ อืมก็ ขาดนิดหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรครับไม่ต้องเพิ่ม ไม่ต้องปรุงเพิ่มก็โอเคครับรสชาตินี้รับได้ครับผมไม่ถือว่า จัดจ้านแต่ ไม่น่าเกลียดครับผมไป อือหือ อือหือดูว่าทุกคน โอ้ ขออนุญาตเหยียบมาใกล้ๆนะทุกคน ใกล้ๆปากหน่อยนะฮะ อืม อืมอืม รู้สึกน้ำเขาจะเข้มข้นดีนะฮะ ดูสีน้ำนะทุกคนฮะ นี่ฮะเห็นไหมทุกคน อือหือ เข้มข้นมากครับ อืมเครื่องนงเครื่องใน ไป ช้อนมันเล็กไปนะทุกคนครับ ผมกินคำใหญ่ๆไม่ได้เลย อือหือ เอากลับไปบรรยากาศหน้าบ้านเหมือนเดิมมาแต่วันนี้เปลี่ยนมุมนะฮะอืม โอ้โหนี่ฮะทุกคนนะ อืม ไป อืม อือหือ อืม อืม โล่งคอ ไปครับทุกคน อืม โอ้โห เส้นก็ ทุกคนครับ เหลือเส้นน้อยครับที่เหลือนี่แบบหนัก แบบเครื่องนะครับผม ไปครับ อืม อืม เครื่องในเน้นๆครับผมทุกคน เมื่อคืนฝนตกครับตักตกหนักมากเลยครับทุกคนครับ โอ้ไม่รู้พายุเข้าหรือเปล่าฮะตกแบบโอ้โห ท่วมครับบ้านผมน้ำท่วมครับผม <laughs> เพราะบ้านค่อนข้างต่ำนะครับ เอาไปลุยต่อเลยครับทุกคนครับ อืม อืม เอ็มไม่ได้กินนานมากแล้วครับทุกคนครับ อืม ใกล้หมดแล้วครับทุกคนครับไป อืมนี่ เต็มเต็มช้อนเลย อืม แบบดูไข่อะคือเขาเหมือนผ่ามาให้ด้วยครับทุกคนครับ นี่เดี๋ยวเอ็มเอาให้ดู นี่เป็นไงครับ เขาผ่ามาให้จริงๆครับทุกคน ผ่าเป็นสี่ สี่เสี้ยวนะครับนี่เป็น อืม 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 อืมนี่ครับทุกคน เน้นๆครับผม อืม อืมเนี่ย อืม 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 จบแค่นี้ครับทุกคนครับ โอ้ เอามือท้ายครับ อืม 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 ไม่ใช่ครับไม่ถูกใจครับอย่างนี้ ทีละช้อนไม่ถูกใจครับผมทุกคนไป อืม เรียบร้อยครับทุกคนครับ อือหือ ปะเปะ อืม อืม ก็โอเคครับทุกคนเรียบร้อยหมดเกลี้ยงนะครับผม ก็เหมือนเดิมครับผมกราบขอโทษขออภัยครับผมว่าจาใดกิริยาใดไม่สุภาพในคลิปนี้ครับ ขออภัยด้วยครับผมเป็นสไตล์ของ เอ็มแดกสะเด็ดนะครับผม แล้วก็ขอบคุณนะครับผม พี่ๆเพื่อนๆนะครับที่ช่วยสนับสนุนนะครับผมช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมจะได้เป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับผมทุกคน โอ้ย จะออกทางเดิมแล้วทุกคนไม่ใช่นะครับผม แอบเลือนนิดนึง นะก็สำหรับคลิปนี้ครับขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ